สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสรุปคำศัพท์นะคะในส่วนของระบบทางเดินหายใจค่ะ ระบบทางเดินหายใจเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับจมูกอยู่แล้วใช่ไหมคะ ในส่วนของจมูกเนี่ยก็จะมีโครงสร้างต่างๆ ที่มีชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไปนะคะ อย่างอันแรกเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นรูปทรงจมูกของเรา ตัว nasal septum เนี่ยค่ะก็จะเป็นในส่วนของแผงที่กั้นตรงกลางระหว่างจมูกสองข้างของเรานะคะ ตรงนี้เขาจะแยกออกจากกันนะคะ ไม่ได้ติดกัน แล้วก็จะมีเป็น nasal cavity นะคะ ก็เป็นบริเวณของจมูกนะคะ ทีนี้ข้างในจมูกอะค่ะ ก็จะมีเป็นในส่วนของเยื่อบุที่ยื่นออกมานะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีลักษณะคล้ายๆกับหลังคานะคะ มีทั้งหมด 3 ชั้นค่ะ ในแต่ละชั้นก็จะมีชื่อเรียกแตกต่างกันไปค่ะ เช่นตัว superior concha นะคะ ก็จะเป็นข้างบนสุดค่ะ medial concha นะคะ เป็นอันกลางค่ะ แล้วก็ inferior concha ก็เป็นอันล่างสุดค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ตัว cochlea เนี่ยเขาก็จะมีทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่าง ในส่วนของเมื่อกี้ก็จะเป็นส่วนที่เรียกชื่อด้านบนไปแล้ว แล้วก็ต่อมาจะเป็นในส่วนของที่เรียกชื่อด้านล่างนะคะ ค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะก็จะเป็น superior meatus นะคะ ก็จะเป็นอันบนที่อยู่ภายใต้ด้านล่างนี้นะคะแล้วก็ medial meatus นะคะ จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ inferior meatus นะคะ ก็อยู่ด้านล่างค่ะ อยู่ด้านล่างต่อกันนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นตัวในส่วนของโพรงอากาศค่ะ โพรงอากาศเนี่ยก็จะเป็นโพรงอากาศที่เป็นเขาเรียกว่าไซนัสนะคะ ที่ตรงนี้ก็จะมีชื่อเรียกบริเวณที่แตกต่างกันออกไปนะคะ อย่างตัวนี้นะคะจะเป็น frontal sinus ค่ะ frontal เนี่ยเขาก็จะอยู่บริเวณกระดูก frontal bone เลยนะคะ เขาถึงมีชื่อว่า frontal sinus ค่ะ มีทั้งสองด้านเลย แล้วก็ต่อมานะคะก็จะเป็น maxillary sinus ค่ะ ตรงนี้เขาก็จะอยู่บริเวณmaxillary นั่นแหละค่ะ ก็เลยเรียกว่า maxillary sinus ค่ะจะเป็นช่องสองช่องนี้ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็น ethmoid sinus ค่ะ ก็จะมีหลาย ๆ เซลล์เรียงกันอยู่อีกนะคะ ก็คือเขาจะไม่ได้มีแค่อันใหญ่ ๆ อันเดียวแบบนี้นะคะ เขาจะมีเรียงกันอยู่ อันนี้จะเป็น ethmoid sinus อยู่บริเวณจมูกค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะ เป็น sphenoid sinus นะคะ ตัวนี้ sphenoid sinus ก็จะอยู่บริเวณข้างๆนะคะ ข้างๆบริเวณใกล้ๆกับขมับเรานะคะค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของกล่องเสียงนะคะ ในส่วนของกล่องเสียงเนี่ย หรือที่เราเรียกกันว่า larynx นะคะ ตัว larynx เนี่ยก็จะมีตัวอวัยวะหนึ่งนะคะที่สำคัญนะคะก็คือ epiglottis นะคะ ตรงนี้เขาจะเป็นลักษณะเหมือนใบไม้ค่ะ มีไว้ปิดเปิดกล่องเสียงนะคะ เพื่อป้องกันการที่อาหารเนี่ยจะไหลลงมาเข้าสู่กล่องเสียงได้นะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะที่สำคัญเลยก็จะเป็น thyroid cartilage ค่ะ thyroid cartilage ก็จะเป็นหนึ่งองค์ประกอบนะคะของตัวกล่องเสียงค่ะ ที่จะมีชิ้นใหญ่ที่สุดเลยค่ะ แล้วก็ต่อมาค่ะก็จะเป็น cricoid cartilage ค่ะ ก็จะอยู่บริเวณด้านล่างนะคะ จะมีลักษณะเหมือนแหวนค่ะ แล้วก็เป็น arytenoid cartilage ค่ะ จะมีลักษณะเป็นเล็กๆแบบนี้นะคะมีลักษณะคล้ายๆกับพีระมิดนะคะตัวนี้ค่ะ ค่ะก็ในส่วนของกล่องเสียงเนี่ยก็จะมีหลายๆอวัยวะนะคะ มาประกอบกันขึ้นเป็นในลักษณะของกล่องเสียงแบบนี้ค่ะ ในส่วนของกล่องเสียงเนี่ยค่ะ ก็ด้านในนะคะเขาก็จะต้องมีเส้นเสียง ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญของกล่องเสียงนะคะ ตัวเส้นเสียงเนี่ยถ้าเป็นเส้นที่อยู่ด้านในนะคะ เป็นเส้นที่อยู่ด้านในเนี่ย จะเรียกว่า vocal fold นะคะ vocal fold ค่ะ ตรงนี้ค่ะ พอถัดมาบนๆหน่อยเนี่ยที่จะมีความหนาตรงนี้เนี่ยค่ะ แล้วก็จะเป็นเส้นตรงนี้ค่ะ เราจะเรียกว่า vestibular fold นะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นในส่วนของ trachea ค่ะ หรือว่าท่อลมนะคะ แล้วก็หลอดลมค่ะ bronchus นะคะ ของ trachea เนี่ยก็จะมีลักษณะจากกล่องเสียงลงมาแล้วเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นตรงนี้ จะเป็นในส่วนของ trachea ก็เป็นท่อลมใหญ่ๆนะคะ จะเรียกว่า trachea ทีนี้เนี่ยเขาก็จะมีการแยกท่อลมเนี่ยออกไปยังปอดสองข้างนะคะ ก็จะเรียกในส่วนของขั้นแรกนะคะ ที่มีลักษณะแยกออกมาตรงนี้ยาวๆอะค่ะ จะเรียกว่า primary bronchus นะคะ แล้วพอ primary bronchus เนี่ยเข้าไปในปอดแล้วเนี่ยเขาก็จะแตกแขนงนะคะ ออกไปตรงนี้เนี่ยค่ะ ก็จะเรียกว่า secondary bronchus ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น second หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็น secondary bronchus ค่ะ ก็จะมีหน้าที่แบบว่าเป็นทางผ่านของลมค่ะ เข้าไปสู่ปอดค่ะ ทีนี้อะค่ะเราก็จะมาดูในส่วนของปอดกันค่ะ ปอดเนี่ยก็จะมีสองข้างนะคะ ก็คือจะแบ่งเป็น right แล้วก็ left นะคะสองข้างเนาะในส่วนของปอดแต่ละข้างก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ อย่างส่วนของปอดข้างขวาเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีทั้งหมด 3 lobe นะคะ lobe แรกเนี่ยจะเรียกว่า superior lobe นะคะ ก็จะเป็นอยู่ข้างบนค่ะ ส่วน lobe ที่2เนี่ยค่ะก็จะเป็น middle lobe นะคะ ก็จะอยู่ตรงกลางค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะจะเป็น inferior lobe ค่ะ ก็จะอยู่ด้านล่างสุดค่ะ พอมาในส่วนของปอดข้างซ้ายอะค่ะ ก็จะมีเพียงแค่2 lobe เท่านั้นนะคะ lobe แรกก็จะเป็น superior lobe ค่ะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ inferior lobe ค่ะ2 lobe ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะจะเป็น lingula นะคะ ตรงนี้ที่จะยื่นออกมาจากตัว superior lobe ของปอดข้างซ้ายค่ะ แล้วก็ในส่วนของเส้นแบ่ง lobe เนี่ยค่ะ ก็จะมีชื่อเรียกไปอีกนะคะ อย่างในส่วนของข้างขวานะคะ ชื่อเรียกเนี่ยที่เรียกในส่วนของ lobe ที่มีการแบ่งแบบเฉียงๆเนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเส้นแบ่ง lobe นะคะ ที่มีลักษณะเฉียงๆนะคะ จะเรียกว่า oblique fissure นะคะ ก็จะเป็นแบบเฉียงค่ะ ในส่วนของปอดข้างซ้ายก็จะเหมือนกันเลยกับปอดข้างขวาค่ะ จะมีชื่อเรียกเดียวกันเลยค่ะ ในส่วนของเส้นตัดนะคะ ที่มีลักษณะตัดขวางแบบนี้นะคะ ก็จะเรียกว่า horizontal fissure นะคะ ตรงนี้ค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นคร่าวๆในส่วนของปอดนะคะ ก็จะยังไม่มีอะไรมากค่ะ จะมีการแบ่ง lobe ที่ชัดเจนค่ะ ต่อมาภายในปอดนะคะ เขาก็จะมีสิ่งที่เรียกว่ารอยกดที่ปอดนะคะ impression นะคะ รอยกดที่ปอดเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของรอยกดที่เกิดจากหัวใจหลอดเลือดต่างๆนะคะ แต่ละรอยกดเนี่ยก็จะมีชื่อเรียกไปอีกนะคะ อย่างปอดข้างขวาเนี่ยค่ะ ตรงที่เป็นลักษณะบุ๋มใหญ่ๆนี้เลยนะคะ แน่นอนค่ะว่าตรงนี้ก็จะเป็นหัวใจนะคะ ก็จะเรียกว่า cardiac impression นะคะ ตรงนี้ค่ะ มีทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยค่ะ พอมาเป็นในส่วนของหลอดเลือดค่ะ ก็ตรงนี้นะคะจะเรียกว่า groove of superior vena cava นะคะ เพราะว่าเขาจะเป็น superior vena cava อยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะคะ ด้านล่าง groove ตรงนี้นะคะ จะเรียกว่า groove of inferior vena cava ค่ะ ตรงนี้ค่ะ superior inferior นะคะ ก็จะมีความเกี่ยวเนื่องกัน เพราะว่าเขาเป็นเส้นเลือดที่อยู่ขนานกันอยู่แล้ว ต่อมาในส่วนของข้างซ้ายนะคะ ที่เห็นชัดๆเนี่ย ก็จะเป็น groove of arch of aorta นะคะ aorta ค่ะ เป็นเส้นเลือดใหญ่ที่ออกจากปอดแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีลักษณะแบบพุ่งออกจากปอดแบบใหญ่หน่อยนะคะ เส้นเลือดนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ ก็จะเป็นใน groove of thoracic นะคะ ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ลงมาตรงนี้นะคะ ค่ะ จริงๆตัวรอยกดต่างๆเนี่ย ก็เป็นรอยกดที่เกิดขึ้นจากการที่หัวใจอยู่เส้นเลือดอยู่นะคะ แล้วก็มีปอดมาประกบค่ะ ก็จะเกิดเป็นรอยกดต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นขั้วปอดนะคะ ภาพที่จะชัดขึ้นมาหน่อยค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวในส่วนของคอหอย แล้วก็จะเป็นขั้วปอดลงมานะคะ อันนี้ก็จะเป็น thyroid cartilage ค่ะ แล้วก็เป็นขั้วปอด โอเคค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบหายใจของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ